สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ ของท่านในแต่ละราศีว่าเดือนพฤศจิกายนนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอนุบิสเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะ เมื่ออนุบิสเกิดขึ้นก็เตือนให้เราต้องระมัดระวังอีกเช่นกันนะคะ อาจจะเกิดปัญหาและเกิดอุปสรรคในการทำงานนะคะเช่นกับราศีอื่นๆที่มีปัญหานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระวังค่ะ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับเรื่องของเครื่องมือหนักเครื่องจักรกลต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรที่จะต้องรอบคอบในการทำงานให้มากนะคะ บางรายมีในเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยถึงเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับความอึดอัดใจพบกับความล่าช้านะคะ การงานที่คุณคาดหวังหวังจะให้เร็วแต่กลับมีคนคอยถ่วงทำให้งานคุณเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะคะ การค้าการขายนะคะในเดือนนี้ก็ไม่สมควรที่จะลงทุนหรือขยายงานเพิ่มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องประวิงเวลาไว้ก่อนรอให้ช่วงดวงดีแล้วเราค่อยทำนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้คงสภาพของการงานในช่วงเดิมๆเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งคิดอะไรเพิ่มเติมนะคะค่ะแล้วก็ถ้าหากคุณอยากรู้รายละเอียดของการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้ที่เบอร์ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ